I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่หงส์แดงตั้งเป้ากระชากตัวอเล็กซิสแม็กซ์อลิสเตอร์เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในฐานะกองกลางรายใหม่ที่มีราคาที่ถูกที่สุดนะครับ โดยมีรายงานล่าสุดในดีลของอเล็กซิสแม็กซ์อลิสเตอร์กองกลางดีกรีทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์บอลโลกและของสโมสรไบรตันและมีรายงานออกมานะครับว่าณตอนนี้ได้มี3ทีมยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกต่างก็กำลังให้ความสนใจในตัวกองกลางรายนี้แบบพร้อมๆกันนะครับโดยทางลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นก็พร้อมที่จะคว้าตัวอเล็กซิสแม็กซ์อลิสเตอร์เข้าสู่ทีมเป็นอย่างมากเช่นเดียวกันในฐานะกองกลางที่มีราคาที่ถูกที่สุดในตลาดในเวลานี้เมื่อเปรียบเทียบกับนักเตะกองกลางรายอื่นๆที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลในเวลานี้นั้นล้วนแล้วแต่มีราคาที่สูงเกิน50ล้านปอนด์ด้วยกันทั้งนั้นนะครับโอ้ยพ่อแม่พี่น้องของดีราคาถูกได้ครับเด้อ โดยตามรายงานจากล่าสุดนะครับนั่นก็คือกัจโจตาดูโรสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังในประเทศอิตาลีก็ได้ออกมาตีข่าวว่าในตอนนี้ได้มี3สโมสรยักษ์ใหญ่ในศึกพรีเมียร์ลีกอย่างเชลซีอาร์เซนอลและลิเวอร์พูลต่างก็กำลังให้ความสนใจในตัวของอเล็กซิสแม็กซ์อลิสเตอร์และพยายามที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ได้แต่ถึงนั้นทางสื่ออิตาลีรายนี้ก็มองว่าแม็กซ์อลิสเตอร์นั้นน่าจะมีความสนใจที่อยากจะย้ายมาค้าแข้งในลีกเกาโชเซียอิตาลีกับทางยูเวนตุสมากกว่า3ทีมหัวแถวของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนั่นเพราะยูเวนตุสน่าจะเป็นทีมในฝันของนักเตะรายนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้ว โดยกองกลางในวัย 24 ปีรายนี้นะครับย้ายมาจากอาร์เจนติโนสจูเนียร์เข้าสู่สโมสรไบรตันเมื่อปี 2019 และสร้างความประทับใจให้กับแฟนบอลไบรตันเป็นอย่างมากโดยเฉพาะการทำงานภายใต้การคุมทีมของเกรแฮมพอตเตอร์ณเวลานั้นถือได้ว่าอเล็กซิสแม็กซ์อลิสเตอร์เป็นนักเตะแกนหลักของทีมที่ขาดไปไม่ได้เลยจนทำให้ตัวของเขานั้นกลายเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงโด่งดังภายในระยะเวลาอันรวดเร็วนะครับโดยทางด้านของตุโตแม็กเกโตสื่อของอิตาลีรายก็ได้ออกมากล่าวอ้างคำพูดของเอเย่นต์ส่วนตัวของอเล็กซิสแม็กซ์อลิสเตอร์โดยเขากล่าวสั้นๆไว้ว่าผมพูดได้สั้นๆนะตอนนี้หลังจากที่นักเตะภายใต้การดูแลของผมนั้นคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกกับทีมชาติอาร์เจนตินานั้นก็ทำให้ณตอนนี้มีหลายสโมสรในยุโรปต่างก็โทรมาหาผมเพื่อขอคว้าตัวกองกลางตัวเก่งรายนี้ไปร่วมทัพ โดยเฉพาะทีมหัวตารางพรีเมียร์ลีกที่แสดงความชัดเจนเป็นอย่างมากและผมก็ยืนยันว่าผมพร้อมที่จะรับฟังทุกข้อเสนอและจะทำการวิเคราะห์ในทุกข้อเสนอและตัดสินใจร่วมกันกับอเล็กซิสแม็กซ์อลิสเตอร์อีกครั้งในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้โดยที่ผ่านมานั้นนะครับอเล็กซิสแม็กซ์อลิสเตอร์ทำงานอย่างยอดเยี่ยมมากๆกับไบรตันและผมก็ต้องขอขอบคุณไบรตันที่ให้โอกาสเขาจนทำให้เขากลายเป็นนักเตะที่มีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จระดับโลกและตอนนี้นะครับผมไม่สามารถบอกได้ว่าอเล็กซิสแม็กซ์อลิสเตอร์จะย้ายไปค้าแข่งกับสโมสรไหน และมีค่าตัวการย้ายทีมที่เท่าไหร่แต่ถ้าทีมไหนอยากรู้ก็ให้โทรมาหาผมเองโดยทางด้านของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นถือได้ว่าเพิ่งจะเข้ามาให้ความสนใจในตัวของอเล็กซิส แม็กซ์อลิสเตอร์ได้ไม่นานนะครับแต่ทางลิเวอร์พูลมองว่ากองกลางรายนี้เป็นนักเตะที่น่าสนใจและมีราคาที่ถูกในตลาดเมื่อเปรียบเทียบกับกองกลางรายอื่นที่ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับลิเวอร์พูลในเวลานี้แต่ถึงนั้นก็ยังไม่มีความชัดเจนใดๆออกมาจากทีมแอนฟิลด์ว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความจริงจังกับดีลการย้ายทีมครั้งนี้มากแค่ไหนนะครับและในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็อยู่ในสถานการณ์ที่เฝ้าติดตามเท่านั้นดังนั้นต้องมารอลุ้นกันนะครับว่าในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้ลิเวอร์พูลจะมีโอกาสได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมได้หรือไม่ กูรูเชื่อว่าเวลาของโรเบโต เฟอร์มิโนกับลิเวอร์พูลนั้นได้หมดลงแล้วหลังจากการมาของโคดี้ กัคโป โทนี่คาซาริโนนะครับซึ่งเป็นนักวิจารณ์ชื่อดังก็ได้ออกมาแสดงทัศนะส่วนตัวโดยเขาเชื่อว่าเวลาของโรเบโต เฟอร์มิโนกับลิเวอร์พูลนั้นได้หมดลงแล้วแม้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้าแต่สำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลที่อาจจะได้เห็นกองหน้ารายนี้ย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์แต่ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ในวิถีของฟุตบอลและเหตุผลสำคัญนั่นก็คือการมาถึงของโคดี้ กัคโปกองหน้าชาวฮอลแลนด์รายนี้ที่ทำให้อนาคตของเฟอร์มิโนในถิ่นแอนฟิลด์นั้นดับมืดลงในทันที โดยณตอนนี้ถือได้ว่าสถานการณ์ของโรเบโต เฟอร์มิโนกับลิเวอร์พูลนั้นยังคงไม่มีความชัดเจนเป็นอย่างมากและสัญญาของเฟอร์มิโนกับลิเวอร์พูลนั้นก็เหลือเพียงแค่6 เดือนเท่านั้นนะครับแม้ว่าทางด้านของเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่าต้องการที่จะเก็บโรเบโต เฟอร์มิโนให้อยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไปด้วยสัญญาฉบับใหม่ระยะสั้นแต่จนถึงณตอนนี้ดูเหมือนว่ายังไม่มีความคืบหน้าในสัญญาฉบับใหม่ของนักเตะรายนี้แต่อย่างใดทั้งที่เฟอร์มิโนกำลังจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นและเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรไหนก็ได้ในวันพรุ่งนี้แล้วโดยทางด้านของโทนี่คาเซริโนนะครับนักวิจารณ์ชื่อดังก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านทางรายการคอสปอร์ตโดยเขากล่าวไว้ว่าการมาถึงของโคดี้ กัคโปนั่นทำให้สถานการณ์ของโรเบโต เฟอร์มิโนนั้นดูแย่ลงไปในทันทีกัปโปเป็นนักเตะที่สามารถเล่นในทุกตำแหน่งในแดนหน้าและเขาจะมีบทบาทสำคัญในทีมของเจอร์เก้น คล็อปในยุคถัดไปผมคิดว่ากัปโปเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและลิเวอร์พูลคงจะไม่ซื้อเข้ามาเพื่อที่จะมานั่งเป็นตัวสำรองอย่างแน่นอนเขาจะเป็นนักเตะที่สมบูรณ์แบบของเจอร์เก้น คล็อปและแฟนบอลลิเวอร์พูลก็คงจะลืมเฟอร์มิโนไปในที่สุดความคิดเห็นส่วนตัวของผมแล้วนะครับมีโอกาสสูงมากเลยทีเดียวที่ลิเวอร์พูลจะเลือกไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่และปล่อยตัวเฟอร์มิโนออกจากทีมไปแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้แม้ว่าจะมีข่าวว่าเจอร์เก้น คล็อปอยากให้เขาอยู่กับทีมต่อไปแต่ผมก็มองว่าสัญญาที่สโมสรยื่นให้กับเฟอร์มิโนยื่นมาให้กับเขานั้นอาจจะทำให้กองหน้าชาวบราซิลรายนี้ไม่พอใจจนทำให้เจ้าตัวตัดสินใจเลือกย้ายออกจากลิเวอร์พูลในที่สุดเพราะสัญญาของพวกเขานั้นสร้างความกดดันให้กับตัวนักเตะเป็นอย่างมากเหมือนกับไม่ให้เกียรติและไม่เห็นค่านักเตะเลยแม้แต่น้อยซึ่งผมก็มองว่ามันก็จะเหมือนกับกรณีของจินี่ ไวนัลดุมที่ตอนนั้นทางเจอร์เก้น คล็อปก็อยากให้เขาอยู่กับทีมต่อไปเป็นอย่างมากแต่สัญญาที่สโมสรยื่นให้กับไวนัลดุมนั้นเป็นสิ่งที่เขายอมรับไม่ได้และเลือกที่จะย้ายทีมไปในที่สุดซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้กำลังจะกลับมาเกิดขึ้นกับเฟอร์มิโนอีกครั้งดังนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ควรทำใจกับการเสียนักเตะรายนี้เอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ การีเนวิลกลืนน้ำลายตัวเองอีกเฮือกใหญ่พร้อมยืนยันแมนยูไม่เคยสนใจโคดี้กักโปตั้งแต่แรกและนักเตะรายนี้ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรเลย แกรี่เนวิลนะครับกูรูฝีปากกล้าและเป็นอดีตแบ็คขวาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเป็นพิธีกรทางช่องสกายสปอร์ตก็ได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดโดยพูดพาดพิงไปถึงโคดี้กักโปเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลนั้นว่าตัวของเขาไม่ได้รู้สึกผิดหวังอะไรเลยแม้แต่น้อยนั่นเพราะตัวของเขาเชื่อว่าอดีตต้นสังกัดของเขาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่เคยให้ความสนใจในตัวของศูนย์หน้าทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะขุมกำลังที่มีอยู่ภายในทีมณตอนนี้ถือว่าดีมากพอสมควรอยู่แล้วและไม่จำเป็นจะต้องไปใช้บริการของโคดี้กักโปเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับ ลิเวอร์พูลของเรานะครับคว้าตัวกักโปเข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จเมื่อช่วง Boxing Day ที่ผ่านมานะครับโดยการย้ายทีมของโคดี้กักโปก็มีค่าตัวในการย้ายทีมในครั้งนี้อยู่ที่ 37 ล้านปอนด์และอาจจะบวกเพิ่มไปเป็น 44 ล้านปอนด์ได้ในอนาคตและก็ถือได้ว่าการคว้าตัวโคดี้กักโปเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลนั้นเป็นการปาดหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้เป็นอย่างมากในช่วงเวลานั้นอย่างเจ็บแสบแต่หลังจากการย้ายทีมในครั้งนี้เสร็จสิ้นเหล่าบรรดากูรูและแฟนบอลที่เชียร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นต่างออกมาปฏิเสธความสนใจนักเตะรายนี้ไปในทันทีทั้งที่ก่อนหน้านี้ทุกคนต่างก็รู้ดีว่าทีมปีศาจแดงนั้นชื่นชอบในตัวของโคดี้กักโปและอยากได้ตัวมาร่วมทีมมากแค่ไหนล่าสุดทางด้านของแกรี่ เนวิลก็ได้ออกมาปฏิเสธเรื่องราวดังกล่าวนี้เหมือนกับแฟนบอลแมนยูคนอื่นเช่นเดียวกันโดยได้พูดในรายการทางช่องสกายสปอร์ตก่อนเกมการแข่งขันคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเลสเตอร์ซิตี้ที่จะเริ่มต้นขึ้นโดยทางด้านแกรี่ เนวิลยืนยันว่าอดีตต้นสังกัดเก่าของเขานั้นไม่เคยมีความคิดเลยแม้แต่น้อยที่จะดึงตัวโคดี้กักโปมาร่วมทีมและข่าวที่จะเกิดขึ้นในช่วงก่อนหน้านี้นั้นออกมาจากกลางข่าวบรรดาสื่อต่างๆในเกาะอังกฤษเท่านั้นที่ต่างพากันโหมกระแสข่าวกับข่าวนี้แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่เคยมีข่าวลักษณะนี้ที่ออกมาจากสโมสรแมนยูแต่อย่างใดและทีมปีศาจแดงก็ไม่เคยให้ความสนใจนักเตะรายนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วผมเห็นข่าวว่ามีแฟนบอลแมนยูจำนวนมากต่างรู้สึกผิดหวังของทีมของเราที่ไม่สามารถคว้าตัวโคดี้กักโปเข้าสู่ทีมได้เป็นผลสำเร็จแต่ผมขอยืนยันตรงนี้ว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงนั่นเพราะณตอนนี้ทีมของเรานั้นมีผู้เล่นในตำแหน่งปีกซ้ายเป็นจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นแรดฟอร์ด กานาโช ซานโช และอองโตนี่มาร์ซิยาล แน่นอนว่าผมเชื่อว่าผู้เล่นในตำแหน่งปีกซ้ายของเรานั้นทุกคนมีความสามารถที่เก่งกว่าโคดี้กักโปเสียอีกผมเชื่อว่ากักโปนั้นไม่ได้เก่งกาจอะไรมากนักตามที่หลายฝ่ายคาดคิดกันเอาไว้และผมยังเชื่อถึงขนาดว่าลิเวอร์พูลก็อาจจะรู้ดีตั้งแต่แรกแล้วว่านักเตะรายนี้ไม่ได้เก่งกาจอะไรเลยดังนั้นพวกเขาจึงได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในราคาที่ถูกนั่นเองซึ่งแน่นอนว่าผมมีความเชื่อแบบนั้นจริงๆเหตุผลที่ลิเวอร์พูลได้ตัวกักโปเข้าสู่ทีมนั้นเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันล่าตัวนักเตะรายนี้แข่งกับลิเวอร์พูลตั้งแต่แรกต่างหากดังนั้นลิเวอร์พูลจึงเข้าป้ายในเดือนนี้แบบไม่มีปัญหาดังนั้นมันจึงชัดเจนอยู่แล้วว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่เคยสนใจโคดี้กักโปตั้งแต่แรกการี เนวิลให้สัมภาษณ์แก้ตัวแบบสีข้างถลอกไปหมดแล้ว ปีที่เขาอวยพรโคดี้ กัคโปไปรุ่งกับลิเวอร์พูลภายใต้หมายเลขเดียวกัน สานต่อความสำเร็จให้พี่นะเดือเขานะครับอวยพรให้โคดี้ กัคโปนะครับไปได้สวยกับลิเวอร์พูลพร้อมหวังให้ดาวเตะรุ่นน้องเจอกับเรื่องดีๆหลายอย่างผ่านทางเบอร์ 18 ของหงแดงเหมือนกับตัวของเขาเอง เดือเขานะครับอดีตแนวรุกคนดังของลิเวอร์พูลยอดสโมสรแห่งศึกเวทีพรีเมียร์อังกฤษอวยพรให้โคดี้ กัคโปปีกตัวใหม่ของหงแดงประสบความสำเร็จกับการเล่นให้กับทีมยักษ์ใหญ่ของย่านเมอร์ซีไซส์ ดาวเตะในวัย 23 ปีเพิ่งตัดสินใจย้ายจาก PSV ไอน์โฮเฟนมาอยู่กับทีมของกุนซือเจอร์เก้นคล็อปเมื่อไม่กี่วันก่อนนอกจากจะเป็นคนฮอลแลนด์เหมือนกันแล้วกัตโปก็ยังได้สวมเสื้อหมายเลข 18 ซึ่งเป็นเบอร์ที่เดอะเขาเคยสวมใส่ตอนเล่นให้กับลิเวอร์พูลอีกด้วย โดยอดีตแข้งดังในวัย 42 ปีได้โพสต์ภาพตอนที่ตัวเองลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลลงบนทวิตเตอร์พร้อมกับพิมพ์ข้อความไว้ว่า โคดี้ กัคโปขอต้อนรับสู่ลิเวอร์พูล FC เบอร์นี้เคยทำให้ฉันได้พบกับเรื่องที่พิเศษหลายอย่างและฉันหวังว่านายจะได้พบกับเรื่องพิเศษแบบนั้นเช่นเดียวกันขอแสดงความยินดีและขอให้โชคดีนะ เมียต้องมาก่อนเปิดเผยเหตุผลเจอร์เก้นคล็อปถอดฟาบินโญ่ก่อนดวลเลสเตอร์ซิตี้ในวินาทีสุดท้าย เหตุโดนถอดชื่อ ลิเวอร์พูลเอโคนะครับสื่อท้องถิ่นชื่อดังในอังกฤษรายงานมาว่าเหตุผลสำคัญที่เจอร์เก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องถอดฟาบินโญ่ออกจากตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกรับมือเลสเตอร์ซิตี้เนื่องจากภรรยาคลอดลูกตามไลน์อัพเดิมนะครับหงแดงนั้นนายใหญ่ชาวเยอรมันต้องเลือกใช้ฟาบินโญ่ลงทำหน้าที่คุมเกมในแดนกลางแมตช์ปะทะกับเลสเตอร์ซิตี้ที่สนามแอนฟิลด์เกมลีกเมื่อวันศุกร์ที่ 30 ธันวาคมที่ผ่านมาแต่แผนจำเป็นจะต้องปรับเปลี่ยนแบบปัจจุบันทันด่วนเนื่องจากเหตุผลส่วนตัวของนักเตะนะครับ รายงานจากลิเวอร์พูลเอโคนะครับระบุว่าส่วนตัวข่าวดังกล่าวนั้นก็คือริเบกาภรรยาสุดรักสุดบูชาของฟาบินโญ่คลอดลูกพอดิบพอดีทำให้เจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจรับสตาร์ทีมชาติบราซิลเพื่อให้เดินทางไปดูแลภรรยาสุดที่รักและส่งให้วิเลียดดาวรุ่งพุ่งแรงลงไปทำหน้าที่แทนนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 31 ธันวาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่พวกท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ